ครั้งแรกที่ผม Live นะ <laughs> Yeah yeah ยังมีใครเข้ามายังโอ้โอเคเดี๋ยวรอรอรอสักครู่ก็ได้ Yeah ครั้งแรกเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ว้าว <coughs> Live yeah โอเค um ครั้งแรกเลยที่ที่ทำมันเนี้ย Live โอเค um ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับผมโจเซฟสมูดิโอครับหรืออาจจะเรียกผมเป็นโจโจเซฟก็ได้ครับ มีอะไรโจโจสมูดิโอโจโจโจเซฟสมูดิโอครับก็ได้ครับ ก็ทีนี้ผมอยากจะอ่าอยากจะขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนครับ อ่าขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีให้ผมนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกๆข้อความ ทุกๆแชร์ทุกๆไลค์นะครับ Thank you so much. Thank you for everything. um, ผมประทับใจมากครับ ผมรู้สึก <laughs> amazing มากๆเลยครับ uh, thank you so much. um, ช่วงนี้ผมอาจจะอาจจะตอบข้อข้อข้อความช้าไปหน่อยครับ ขอขออภัยครับ เพราะว่าช่วงนี้ผม สอนหนังสือเยอะมากครับ ก็ sorry sorry นะครับ แต่ผมจะพยายามตอบทุกคนนะครับ so so ไม่ต้อง worry นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามที่ที่ดีที่สุดนะครับ มีอะไรก็ ขอโทษนะครับล่วงหน้าถ้าผมพูดอะไรเพี้ยนๆนะครับ ก็ ผมยังฝึกภาษาไทยอยู่ครับ ก็ ถ้ามีอะไรแบบ จริงๆ ถ้าถ้าพูดอะไรผิดๆหรือเพี้ยนๆก็ช่วยช่วยแก้ให้หน่อยนะครับ ช่วยช่วยให้ผมฝึกภาษาไทยด้วยนะครับ ก็ <laughs> so thank you ส่งส่ง message ก็ได้นะครับ อืม มีอะไรก็ แล้ว อย่าลืมติดตามผลงานของผมด้วยนะครับ ว่างๆเดี๋ยวผมจะมาร้องเพลงให้ฟังนะครับ um, yeah thank you so much for everything. um, it's all been great, all your messages, everything. um, thank you, thank you very much. So um, hope everybody has a great night and we'll we'll see you soon. Buenas noches. Que duermas con los ángeles. Adiós. Ooh, yeah, we're done. Is live.